วันนี้ก็จะมาใส่เหยื่อนี่เนาะนี่กบยาง Buggy เนาะกบยางตัวใหม่จากค่ายนาไซเนาะ สีฟ้าเหมือนเดิมเนาะ เหลืองเหมือนเดิม ก็เอา ของ เรียบร้อยนะ เก็บแล้ว เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนเหยื่อเนาะมีตัวสำรองเอาสีแดงทองลงไปเนาะ เดี๋ยวค่อยกู้นะเหยื่อตัวนั้น ไม้แตกเลย นี่ตรงนี้ ทอง ทองเอาเรื่อง ทอง เดือดทอง ทองติดเหงื่อลงไปในเรื่อง สบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็น่าหน้าหน้าตกปลาทุกคนนะยินดีต้อนรับช่องวาไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้วาไซก็จะพาทุกคนมาตกปลาเนาะหมายนี่ หมายเด็ดบ้านนอนแยงคือเก่าเนาะนี่ วันนี้ก็จะมาใส่เหยื่อนี่เนาะนี่กบยาง Buggy เนาะกบยางตัวใหม่จากค่ายนาไซเนาะ สีฟ้าเหมือนเดิมเนาะ packaging ของนาไซก็ประมาณนี้วางขายแล้วเนาะอยู่ห้างนาไซ fishing เนาะสนใจก็มาจัดกันได้เนาะ กบยาง Buggy ของดีๆต้องมีไว้ติดกระเป๋า อ่ะบ่ว่าหลายยาห่างเนาะลุยกันเลยเนาะ เหลี่ยมมานมันนี่ก็อากาศกระลมเลยเนาะ อยากลมสมควร เพิ่งดูสิ่งตัว Buggy ลงไปเช็คเบิ่ง เมื่อก่อน พอลมก็ยัง ยังดีนะเหมือนนี้เนาะเมื่อก่อนลมแห้งๆนี่ลมสนิทเนาะโอเคอยู่ พอออกไม้ได้อยู่ ดู หดไปไกลๆไม่เห็นปลาขึ้นแล้วอ่ะเงียบ มาขี่เรือลงมาเหลี่ยมเนี้ย มาฝั่งนี้ขี่เรือตีเลย เช็คไปดู ในป่า ได้ที่บอกขัดพอถึง โอ้ขัดพอถึงท่านผู้ชม มีตัวอะไรป่า เดี๋ยวยำ โอ้ทางนั้นกัดน้ำกระจาย ตีผสมของเขา แอคชั่นได้เรื่องนะ โอ้มาแน่ผมกัน โอ้อะไรกันลูกปลาเฉย เหลี่ยมเหลี่ยมนี่ ก็เอานี่ ก็เอานี่ มา ของมา มาเดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยเลย ขึ้นแบบนี้เนาะ เสร็จทุกลาย นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมันเนาะใส่สวยๆเนาะ เห็นไรกัดหอบแรกเนาะบ่ถือเนาะ ย่ำไปเรียบร้อยเนาะมันมาเนาะผลงานกบยาง Buggy ของน้าใสเนาะสี ฟ้าเนาะเอาสวยๆเดี๋ยวบอใส่ขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ เก็บปลาเรียบร้อยตีกันต่อ เดี๋ยวเช็คอีกหน่อยในปลาหกหกเนี่ย ต้องมีหลายตัวแล้ว มันนี้บลมไปได้เนาะ ตีไปในปลาสนใจแน่นอน สลาปลามักอยู่แถวหก แค่นี้เนาะ แจ้นี่ดู โอ้ขัดบ่ถึง บ่ถือก็ย้ำไปไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องย้ำแล้ว ขัดบ่ถือไม่ต้องย้ำ เดี๋ยวนี้ เลี่ยมนี่ เลี่ยมโล่งๆ เดี๋ยวตามตามตามโอ้โดนมาเลย เดี๋ยวอยู่ในนี้ โอ้ตามเลย เอาตัวนี้แล้ว โดดมาใส่แล้วน้องกิน มองนี่เลยมองปลา มองนี่เลย สายพอทัน น่าเสียดาย ตัวใหญ่อยู่ อยู่หกเกิน เราใส่เลยผมอยากกินสงสาร ปล่อยเลยผม หก จัด ยำไปยัง ปลาไม้กันหลักสมควร โอ้โห น้ำมันจ่ายไปอยู่ ไปจูตัวใหญ่อยู่ กัดไปจู ไปจูได้แล้ววะ โอ้โหกัดบ่อยู่ มาเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ยัง ได้กัดเหยื่อนะ กัด โอ้ขาดเลย หมายแตกอีกแล้ว มาเปลี่ยนเหยื่อเนาะมีตัวสำรองเอาสีแดงทองลงไปเนาะ เดี๋ยวค่อยกู้นะเหยื่อตัวนั้น หมายแตกเลย นี่โดน ไม้แตกเลย นี่โดน แดงทอง แดงทอง แดงทองเอาเรื่อง ทอง แดงทอง เปียกเหงื่อลงไปในใบเรื่องนะ นี่โอ้ใส่เกือบโลท่านผู้ชม เห็นอยู่เนาะ ที่แรกไหลอยู่คุณเหยื่อของก่อน นี่ท่านผู้ชมแต้มสองมาแล้วเนาะใส่เกือบโลเนาะตัวนี้เนาะ ผลงานกบยาง Buggy คือเก่าเนาะแต่เปลี่ยนเป็นสีแดงทองลงไว้เนาะ มันหมานเนาะเนี่ยที่พิษไหลสีฟ้าอยู่เนาะ กัดบ่ถึกแล้วบ่ไหลเลยเนาะบ่ใส่ก็เลย ตีไปตีมา เหยื่อขาดเนาะ ขี้ข้านจะเข้าไปกู้เนาะเดี๋ยวไม้แตกเนาะก็เลยเปลี่ยนเหยื่อใหม่ลงไปเนาะนี่มันมันอ้าวเดี๋ยวบ่ใส่ขอเก็บปลาหาตีต่อมาเก็บปลาเรียบร้อยเนาะตีกันต่อ ไก่ขำเนาะ ย่ำอีก ตึงมือจัดนะตอนนี้ เล่นกับแดงทองจ้ะ ดูเรื่องแอคชั่น มีตัวที่เป็นโดน ตีเข้าไปมองนี่แล้วกินขา ขาซ้ายขาดเลย ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วนะบอไซก็จะได้กลับแล้วเนาะมาสรุปผลงานการออกไม้เลยดีกว่านะสำหรับผลงานการออกไม้วันนี้ถือว่าบอไซมันมานะท่านผู้ชม ได้ดูสองแต้มเนาะ นี่ ใส่เกือบโลเนาะแต้มหนึ่งเนาะแล้วก็แต้มใส่สวยๆตัวหนึ่งเนาะ โอ้ถือว่าเอาเรื่องอยู่เนาะกบยาง Buggy ของอาศัยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากนายไซเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย